สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับยังอยู่ในโปรเจกต์พิเศษของผมอยู่นะครับก็คือการ เขียนสรุปเรื่องราวของ member ที่ มีรายชื่อติดในงาน General Election ครั้งล่าสุด นะครับก็ บอกกันไว้ก่อนว่าอาจจะเขียนได้ไม่ครบในทุก member แต่ก็จะพยายามเขียนให้ได้เยอะที่สุดไล่เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาผมก็เขียนมาได้หลายตอนแล้วนะครับก็ ตั้งแต่ตอนแรกก็คือน้องโมบายที่ได้อันดับหนึ่ง ไล่มาถึงน้องมิวสิกที่ได้อันดับสองไล่มาถึง น้อง เนยที่ได้อันดับสามแล้วก็ไล่มาถึงน้อง น้ำหนึ่งที่ได้อันดับสี่นะครับวันนี้ก็จะมา เขียนมาพูดถึง น้อง พิม พรวารินวงศ์ตระกูลกิจสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่ ก้าวมาอยู่ในอันดับที่ห้าในงาน General Election ในครั้งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับก็ถ้าพูดถึงน้องพิมเนี่ยตัวของผมเองเนี่ย มีความปราบปลาบปลื้มในตัวน้องอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าโดนน้องตกตั้งแต่วันแรกที่มีการเปิดตัว member เลยนะครับก็แอบเห็นอยู่บนเวทีแหละว่าน้อง เออเป็นเด็กที่หน้าตาสวยดีแล้วก็พอมาพูดประโยค catchphrase นี่มันแบบ <coughs> ดูอ่อนๆเนาะก็ก็ก็มีไผอยู่ก็ช่วยมาพิมพ์รหัสเปิดหัวใจให้น้องพิมพ์เข้าไปได้ก็ได้ไหมคะรักนะคะเนี่ยโอ้โห โดนนะครับหลังจากนั้นก็ ติดตามผลงานของน้องพิมพ์อยู่ตลอดนะครับก็เห็นเลยว่าเด็กคนนี้ สิ่งหนึ่งที่ ชัดเจนมากๆเลยก็คือความใจสู้ของน้องนะครับน้อง ไม่ได้เริ่มต้นจาก ตัวท็อปของรุ่นนะ แต่ว่าน้องเริ่มต้นจาก member ระดับล่างๆของรุ่นเลยเพราะว่า น้อง ร้องก็ยังไม่เก่งนักเต้นก็ยังไม่เก่งนักในช่วงแรกมันก็ทำให้น้องไม่มีรายชื่อติด เซมบัสึในซิงเกิลแรกเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกใช่ไหมครับแต่ว่า <coughs> น้องก็ไม่เคยยอมแพ้เพราะว่า โอ้ ขอพ่อมาสมัคร เข้าแล้วเข้ามาได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องเต็มที่นะครับไม่งั้นก็เสียชื่อนะครับน้องก็สู้เต็มที่พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับช่วง ช่วงว่างที่น้องยังไม่ติดเซมบัสึช่วงนั้นน่ะผมเห็นเลยว่า น้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะการร้องการเต้นนะมันดีขึ้นตามลำดับอยู่เรื่อยๆร้องเพลงก็ไม่เพี้ยนเต้นก็ดีแล้วก็ผมก็เอาใจช่วยตลอดว่าซิงเกิลที่สองเมลอนซิงเกิลที่สองเนี่ย น้องจะมีรายชื่อติดอยู่หรือไม่นะครับแล้วก็ซิงเกิลที่สอง Melon Juice เนี่ยน้องก็เข้ามา ก้าวเข้ามาติด อันดับจนได้นะครับติดเซมบัสึจนได้ซึ่งโอ้โห ผมดีใจมากๆเลย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ยาวเลยติดกันมาตลอดนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจในตัวของน้องพิมพ์เลยก็คือ นอกจากความมุ่งมั่น ความขยันอดทนขันแข็งอยากที่จะพัฒนาตัวเองของน้องแล้วเนี่ย <coughs> สิ่งที่น้อง มีอยู่ในตัวมากเลยก็คือ ความเกรงอกเกรงใจ คนอื่นนะครับจนบางทีเนี่ย อาจจะเกรงใจมากเกินไปก็ได้แต่ว่าก็เห็นมันก็รู้สึกว่าเป็นนิสัยน้องเป็นเด็กดีๆที่ ค่อนข้างแคร์คนรอบข้างมากๆนะครับมันจะมีช่วงที่ พอน้องถูกประกาศรายชื่อให้ติด ซิงเกิลที่สอง Melon Juice เนี่ยเขาก็มีเชิญมาออก Pop Up Live กันแล้วน้องก็พูดว่ารู้สึกว่าการติดของ ติดเซมบัสึของน้องเนี่ยมันเหมือนไปแย่งพื้นที่ของใครหรือเปล่าซึ่งณวันนั้นเนี่ยแคปออมก็ออกมาต้องชิงออกมาพูดทันทีเลย ตรงนั้นเลยว่า อย่าคิดแบบนี้นะครับเมื่อเราได้โอกาสแล้วเราต้องทำให้มันเต็มที่อย่าคิดว่าเราไปแย่งพื้นที่ของใครซึ่ง <coughs> น้องพิมพ์พอฟังแคปออมสอนก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มุ่งที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาตลอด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 อย่างที่เราให้ได้ได้เห็นกันนะครับนะ วันนี้เนี่ยน้องก็ ถ้าไม่นับซิงเกิลแรกน้องก็ติดเซบัสึอะไรมาในวงมาตลอดใช่ไหมครับ แบบอารมณ์คล้ายๆโมบายคล้ายๆปู ปูเป้อะไรแบบนั้นที่ติดพอไม่ติดซิงเกิลแรกแต่หลังจากนั้นก็พัฒนาตัวเองที่มาติดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมว่า ทุกคนน่าจะทราบกันดีแหละว่า น้องพิมพ์เนี่ย ต้องเผชิญกับ คำพูดแย่ๆของ ของเหล่าโอตะขี้แซะขี้แพ้หลายๆคนนะครับตั้งแต่ช่วงเข้าวงใหม่ๆแค่มี แบบ ผลโหวตชนะ Champ of the Week อะไรเงี้ยก็แซะแล้วว่า น้องบ้านรวยนี่ก็ ก็ได้สิอะไรอย่างนี้หรือว่าพอ งาน General Election ครั้งที่สอง ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่น้องมีโอกาสได้เข้าร่วมลงแข่งขันด้วยแล้ว ผล ผลคะแนนเนี่ยน้องอยู่ก้าวเข้ามาอยู่ในกลุ่ม Undergirl แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของ รุ่นเนี่ย น้องก็โดนแซะ อีกว่า ใช้เงิน เข้ามาสิถึงทำให้ให้ให้ได้ก้าวมาถึงจุดนี้ได้ซึ่งผมก็งงกับ คนพวกนั้นมากนะเพราะว่า งาน General Election มันมันก็มีกติกาชัดเจนอยู่แล้วว่า อ่าใครอยากโหวตก็ต้องไปซื้อซีดีซื้อ Music Card ซื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอาไปได้โค้ดเอามาโหวตใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันก็ต้องใช้เงินน่ะแล้วกติกามันชัดเจนมากๆอ่ะมันมันไม่ใช่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนเลือกตั้งสสเหมือนเลือกตั้งผู้ว่า เพราะฉะนั้นทุกคนก็อยู่ทุก member ทุกคนเขาก็อยู่ในกฎกติกาเดียวกันทั้งนั้นนะผมก็เลยงงว่า อ้าวแล้ว น้องพิมพ์ก้าวมาถึงตรงนี้ได้แล้วไปแซะน้องทำไมว่า ใช้เงินนะครับในเมื่อ member คนอื่นก็ใช้เงินหมายถึงว่าแฟนคลับคนอื่นก็โหวตให้ member คนอื่นด้วยเงินเหมือนกันใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่า แปลกๆเนาะกับคนพวกนี้เหมือนอารมณ์เหมือนพี่แพ้ชวนตียังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ ผมก็รู้สึกว่า ถ้ามันมีเลือกตั้งอีกสักสมัยหนึ่งเนี่ย ผมอยากให้น้องพิมพ์ก้าวขึ้นมา เกิน under อีกนะผมอยากให้น้องก้าวขึ้นเป็นเซมสึ เลยเพราะยิ่งน้อง อยู่แบบสูงมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่เนี่ย คนขี้แซ่เหล่านั้นยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่า ในงาน General Election ครั้งล่าสุดซึ่งเป็นครั้งที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ย ของ โฟร์ตี้เอท Group เมืองไทยเนี่ยน้องพิมพ์สามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในอันดับ ที่ห้าได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ ก็โอ้โหผมแบบดีใจเลยนะพอแบบ ไล่ระดับมันขึ้นค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆมันยังไม่มีน้องพิมพ์ไม่มีน้องพิมพ์ไปเรื่อยๆเนี่ย น้องพิมพ์ก็พอแล้วก็ประกาศระดับที่ห้ามาเนี่ยโหผมเฮเลยเพราะผมรู้สึกว่า เอ้ย ชัยชนะเป็นของ พวกเราคนที่สู้ด้วยกติกาเดียวกันและที่ยอมรับกติกาเดียวกันแล้วนะครับส่วนน้องพิมพ์เองเนี่ยถ้าใครได้ฟังในสปีชคำพูดของน้องเนี่ย <coughs> ประโยคแรก ที่น้องพูดอะน้องพูดประมาณว่ายิ่งสูงก็ยิ่งน่ากลัวใช่ไหม ผมก็เออเข้าใจความรู้สึกของน้องนะว่า ต่อไปน้องก็จะต้องเผชิญอะไรกับคำพูดแย่ๆอะไรพวกนี้อีกนะครับแต่พี่อยากจะบอกกับหนูไว้เสมอเลยว่า ยิ่งหนูอันดับสูงมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่หนูยิ่งสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ แฟนคลับมากขึ้นตามไปด้วยนะครับพี่เป็นคนที่ ตามหนูตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงมาพี่เห็นหนูมาตลอดว่า หนูเป็นอย่างไรหนูเป็นเด็กดีแค่ไหนหนูมีพัฒนาการที่ดีแค่ไหนและหนูมี ฝีมือมากมายขนาดไหน เพราะฉะนั้น ยิ่งหนูอยู่ในตำแหน่งที่สูงเท่าไหร่ แฟนคลับอย่างพวกพี่ยิ่งมีความภาคภูมิใจมากในตัวหนูมากเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ต่อไปหนูไม่ต้องคิดมากเลยมันไม่มีอะไรที่น่ากลัว นะครับเพราะว่า เมื่อ ต่อไปมันเป็นเรื่องของการทำงานและหนูต้องไปทำงานกับพี่ๆที่ ต้องบอกว่าระดับเจ๋งๆมากๆในระดับเซเซบัสึนะครับ แล้วพี่เชื่อว่าหนูน่าจะทำได้ดี เพราะว่าหนูก็เคยผ่านอะไรตรงนี้มาแล้วตั้งแต่ตอนเพลงฮาชิเล่เพนกวินสมัยที่หนู เป็น Other Girl มาครั้งก่อนใช่ไหมหนูก็ผ่านมาได้ ก็รอบนี้คิดว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไร พี่เชื่อมั่นว่า เด็กดีๆอย่างหนูเด็กที่มุ่งมั่นอย่างหนูน่าจะทำผลงาน ออกมาได้ดีมากๆ แน่นอนและ เลือกตั้งไม่ใช่ General Election ครั้งต่อไป พี่เชื่อมั่นว่าหนูจะมีอันดับก้าวขึ้นไปสูงมากกว่านี้อีก และพี่ก็จะรอคอยดูความสำเร็จของหนูที่ มันจะเกิดขึ้นในอนาคต นะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้หนูเสมอสู้ๆ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องท้อทุกคน ฝูงหมาป่าของหนูรอเป็นกำลังใจให้หนูอยู่ตลอดนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ